ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใดใครจะพาทำ
ความเอาใจใส่ต่อการปลูกผัก พร้อมทั้งมีเทคนิควิธีการที่ศึกษาเพิ่มเติมอยู่เสมอ ทำให้ณัฐวุฒิ แซ่ลิ้ม หรือเจ๋ง หนุ่มร่างใหญ่วัย 33 ปี อดภาคภูมิใจในผลงานตนเองไม่ได้ แต่ก่อนที่เจ๋งจะหันมาปลูกผักอินทรีย์ เขาเคยล้มเหลวจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว และผันตัวเองไปทำงานโรงงานถึง 6 ปี ชีวิตของมนุษย์เงินเดือน ไม่ตอบโจทย์ต่อทิศทางของชีวิต ทำให้เขาตัดสินใจลาออกจากการทำงาน
ตอนนั้นเราทำพืชเชิงเดี่ยว แล้วไม่ประสบความสำเร็จเราก็เลยมุ่งหน้าหางานทำ ครับ ก็ทำอยู่สักประมาณ6 ปี ถามว่ามั่นคงไหมความมั่นคง บางทีนะในความคิดผมอะความมั่นคงไม่ค่อยมีครับคิดจะหักเงินเราก็มีนะฮะถ้าเราเข้าไม่ตรงเวลาที่เราไปสแกนนิ้วเนี่ยก็หักเงินเราอย่างเงี้ยฮะ คือตอนนั้นมันจะมี นโยบายว่า ให้มีเบี้ยขยันมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็ต้องทำงาน ตลอด3 เดือนโดยไม่ต้อง คือห้ามหยุดห้ามลาอย่างเงี้ยฮะ มันเป็นเหมือนมนุษย์เงินเดือนทั่วไปฮะในการที่เราแสดงความคิดเห็นอะไรไม่ได้เราต้องทำตามเขาหมดทุกอย่างไงครับ ตอนแรกๆที่เราไปทำอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีความสุขนะ แต่พอทำทำไปแล้วมันเหมือนว่าไม่ค่อยมีความสุขอะฮะ เราต้องทำตามยอดหรือตามเป้าอย่างเงี้ยฮะ ให้ได้ฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่มีความสุขในการที่เขาทำงาน ทีนี้พอลูกบอกว่าไม่มีความสุขอ่ะก็บอกเขาว่า กลับมา ทำแบบที่ฉันทำแนวทางเอาไว้แล้วเนี่ย ทีนี้พอลูกออกมานะกึ่งดีใจด้วยแล้วก็เสียใจด้วย ว่า เราก็อยากให้ลูกเรา เกี้ยงๆสวยๆเหมือนคนอื่นเขา พอลูกออกมาว่ามาทำอย่างเงี้ยกลัวลูกเปื้อนเปื้อนเปื้อเปื้ออย่างเงี้ยมะ แต่พอนั้นพอเขาบอกว่าเขาจะออกมานะฉันรีบเลยรีบลุนที่เลย เกียมจะทำนาละ
มันมี concept อยู่มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งเลยว่าทำก่อนไม่ได้สั่ง ทำที่หลังบอกว่าล่าช้าทำผิดบอกไม่รู้จะคิดนะ แล้วก็จะลงท้ายว่าแล้วกูจะทำยังไงอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยมึงนั่งคิดดูมันเป็นความจริงฮะก็เลย ตัดสินใจลาออกเพราะตอนนั้นมีปัญหาเยอะครับในโรงงาน
เนื่องจากยังอยู่ในวัยหนุ่มทำให้เจ๋งเข้าถึงเทคโนโลยีได้ไม่ยากนัก เขาศึกษาเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์จากสื่อออนไลน์ และจากผู้มีประสบการณ์ จนกระทั่งมีความมั่นใจในแนวทางเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง เจ๋งจึงนำองค์ความรู้ต่างๆ จากการดูสื่อและจากเพื่อนเกษตรกรมาปรับใช้กับตนเองครับ
มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะแต่ ของพี่โจนะฮะที่บอกว่าชีวิตที่ง่ายคือ อะไรนะชีวิตที่ง่ายต้องแบบสบายเงี้ยถ้ายุ่งเกินไปเนี่ยมันคือว่ายากนะฮะชีวิตนะ คือชีวิตที่ง่ายคือมันต้องง่ายๆครับมันคือไม่ยุ่งยากเกินไปฮะ ตอนนั้นชีวิตที่เราทำงานนั้นเหมือนมันยากครับเหมือนตัวเราไม่สบายอย่างเงี้ยไม่สบาย ในการทำงานในอะไรเงี้ยเหมือนมันยุ่งยากอะฮะแต่ถ้าเรามาทำของเราเนี้ย คือมันสบายสบายเงี้ยฮะ คือมันมีสื่อที่ให้เราดูได้เราไปศึกษาได้ฮะตามป้า ทั่วไปหรือเพื่อนที่เรารู้จักอะไรเงี้ยที่ทำในวิถีแบบนี้ครับที่เขาทดลองให้เราดูแล้ว ว่าทำได้ฮะ เราเชื่อในตัวเราว่ามันต้องทำได้ มากขึ้นครับเพราะว่าผมแสวงหา องค์ความรู้แล้วก็มาได้ดูสื่อของบุญนิยมทีวีฮะ
อืม มันได้ประโยชน์อะไรยังไงฮะดูสื่อเนี่ย
ได้ประโยชน์ครับเพราะว่าเรา มีคนที่ทดลองทำขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็ได้ศึกษาตามที่เขาทดลองทำมาครับ คือค่อนข้างที่จะ ตรงประเด็นนะฮะ คือเราไม่ต้องมาลองผิดลองถูกอีกฮะถ้าเราทำ มีสื่อให้เราเรียนรู้แล้วฮะ จะบอกว่าเป็นเกษตรคือถ้าบอกว่าเป็นเกษตรเคมีอ่ะ ก็ทำมาอยู่แล้วเคยทำมาอยู่แล้วแต่ว่าที่เรามาทำในเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าไม่ใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ยเราจะทำได้ประสบความสำเร็จเลยอ่ะ ก็ไม่ได้ครับมันยังอยู่ในเทคนิคอีกหลายเรื่องฮะ
บนเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ ถูกจัดสรรให้เป็นที่อยู่อาศัย และเป็นนาข้าวจำนวน 1 ไร่ ที่เหลือจึงเป็นแปลงผักและผลไม้รอบบ้าน หลังจากลาออกจากโรงงาน เจ๋งได้กลายเป็นเรี่ยวแรงสำคัญ ช่วยสานต่อแนวทางเกษตรอินทรีย์ของแม่ได้อย่างดี ผืนนาที่เคยปลูกข้าวเพียง 2 งาน ถูกขยายพื้นที่ปลูกเป็น 1 ไร่ และลงมือปลูกผักไร้สารพิษอย่างจริงจัง
คือว่าฉันทำนาไว้ใช่ไหมแต่ที่ว่าที่ฉันทำเนี่ยฉันทำเริ่มมาไว้แล้วอะฉันทำไว้ครึ่งหนึ่งแล้ว เพียงแต่ว่าฉันยังไม่มีแรงงานที่มาช่วยท่านน่ะเป็นตัวที่มาเสริมกัน ทีนี้พอลูกกลับมาแล้วเมื่อยังก็มีแรงเสริมเขาก็มาเสริมได้เงี้ยเพราะเขาเป็นคน เขาเป็นนุ่มอะเขาความที่เขายังเป็นเด็กอายุน้อยเรี่ยวแรงเขาก็เยอะแล้วเขาก็มีหัวคิดด้วย พอเราพูด ว่าเนี่ยตรงเนี้ย เราจะทำอย่างนี้งี้ดีไหมเขารู้เลยว่าคนทำยังไง
เริ่มต้นครั้งแรกเลยเรามาทำข้าวก่อนฮะ ทำข้าวในพื้นที่2งานนะฮะ ตอนนั้นเกี่ยวแล้วได้ประมาณ400โลฮะเป็นข้าวเปลือกฮะแล้วเราก็มาเริ่มต้นทำผักพื้นบ้านครับเป็นแล้วก็มีพวกถั่วครับพืช ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยถั่วพูเงี้ยฮะแต่ว่าเป็นผักใบผัก ผักกาดคะน้ากวางตุ้งอะไรเนี่ยเราทำแล้วตอนนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ ตอนนั้นยังซุ่มๆทำครับแล้วก็ จากแม่นะครับเอาความรู้จากคน พี่ป้าน้าอาที่เคยทำมาก่อนเงี้ยเราไปดูว่าวิถีของคน รุ่นก่อนอ่ะที่ยังไม่เป็นเคมีฮะแล้วเราก็มาทำกันฮะเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเมื่อก่อนมันยังเคยใช้สารเคมีมาก่อนเงี้ยฮะยังไม่ตอบสนองกับการทำอินทรีย์ฮะ เราก็ปรับอะครับตอนนั้นเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้อะไรเราปล่อยให้หญ้ามันขึ้นนะฮะแล้วเราก็ตัดเอาอย่างเดียว ตัดแล้วก็เอาจุลินทรีย์ฉีดเข้าไปครับแต่ผมปล่อยให้แบบว่ารกแบบเต็มที่เลยฮะแล้วค่อยๆรื้อขึ้นมานะ มาทำกันนะ ก็ช่วงประมาณ2ปีเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยถึงดีครับ
จากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราทำเคมีนะเราจะต้องจ้างคนงาน จ้างเขามาช่วยถอนหญ้า แต่เราทำเนี่ยเราใช้แรงตัวเราเองเพียงเราต้องพัฒนาการทำอินทรีย์เนี่ย เป็นการที่ทำที่ทันสมัยนะไม่ใช่เป็นคนที่ว่า ย้อนไปย้อนยุคไปไม่ใช่ เพียงแต่เราเก็บเอา เพราะการทำอินทรีย์เนี่ยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราทำมาแล้ว บรรพบุรุษเรามันไม่ได้มีปุ๋ยมียาแบบสมัยก่อนน่ะที่นั่นเราก็เอายุคนั้นแหละ เอามาผนวกกับยุคนี้เพราะยุคนี้มันมีเครื่องมือ ยุคนั้นต้องใช้แรง
เนื่องจากมีพื้นที่ไม่มากนัก แต่ผืนนาเพียง1ไร่นี้ ก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบาย การทำนาข้าวโดยการเตรียมแปลงด้วยปุ๋ยพืชสด เช่นปอเทือง และพืชตระกูลถั่ว แล้วไถกลบทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ขณะที่ข้าวกำลังตั้งท้องจะออกรวง เจ๋งก็จะไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์มาใส่เพิ่มเติมครับ ครับ วันนี้เจ๋งจะไปไหนกันครับ
ไปซื้อปุ๋ยครับ ที่โรงปุ๋ยของปฐมอโศกอะฮะ
จะเอามาใช้ทำอะไร
เอามาใส่ข้าวแล้วก็ผักด้วยครับ
ซื้อประจำ
ประจำครับ ปฐมปุ๋ยผงเขียวฮะ25 กิโล
25 โล วันนี้โปรโมชั่น
โปรโมชั่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นเอามา10 กระสอบครับ
10นะคะ
ครับ25 กิโลนะครับ
ได้ค่ะ เม็ดนะคะพี่
ผงครับผงครับเขียวผงครับ
โรงปุ๋ยพลังแผ่นดินดำเนินงานโดยชุมชนปฐมอโศก ตั้งอยู่ที่ตำบลพระประโทน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เนื่องจากราคาไม่แพงมากนัก อีกทั้งมีคุณภาพและมีแร่ธาตุสำคัญต่อพืช จึงเป็นที่นิยมของคนทำเกษตรอินทรีย์ครับ ทีนี้ทำไมถึงมาเลือกใช้ปุ๋ยที่เนี่ยฮะ
เราเป็นเครือข่ายกันด้วยฮะกับที่ปฐมอโศกฮะแล้วเราก็ใช้แล้วผลผลิตออกมาดีฮะ
ส่วนใหญ่ใช้เป็นผงหรือเป็นเม็ดยังไง
เป็นผงครับเพราะว่า มันละลายง่ายฮะ ละลายง่าย แล้วเราก็สามารถไปเค้า ในตัวที่เรามาเพาะกล้าฮะ
ราคาที่นี่เป็นไงถ้าเทียบกับที่อื่น
ผมไม่เคยซื้อที่อื่นนะผมไม่เคยเอาราคาไปเปรียบเทียบแต่ว่าผมว่าที่เนี่ยราคาถูกที่สุดแล้ว
แม้ต้นข้าวจะแข็งแรง ซึ่งเป็นผลมาจากการเตรียมดินก่อนปลูกด้วยปุ๋ยพืชสด เมื่อดินดีจึงส่งผลต่อพืชทำให้แข็งแรง แต่ช่วงที่ข้าวกำลังจะออกรวง เขาจะนำปุ๋ยอินทรีย์มาใส่
ไปใส่ปุ๋ยนาข้าวครับ
เพื่อบำรุงต้นข้าวและเพิ่มปริมาณผลผลิตครับ
ผมใส่ปุ๋ยรอบที่2นะครับคือช่วงนี้ข้าวกำลัง ตั้งท้องฮะ คือ รอบของการทำนาครั้งแรกเราก็ใส่ไปก่อน1ครั้งครับตอนที่เราโยนกล้าลงไปฮะ ตั้งแต่เราเตรียมเทือกมาแล้วฮะ ก็ไม่มีการใช้สารเคมีฮะ ก็จะใช้ปุ๋ยของฝันกสิกรฮะ ใส่2รอบครับตั้งแต่ รอบแรกก็คือตอน โยนกล้าไปสักประมาณ10วันไงครับเราก็จะใส่ปุ๋ยของฝันกสิกรลงไป แล้วรอบที่2เนี่ยเราก็จะใส่ตอนที่ข้าวตั้งท้องเพื่อให้ช่วยบำรุงต้นข้าวอีกที รู้สึกว่า ผมว่ารู้สึกว่าภูมิใจเลยนะผมทำข้าวได้ ไว้กินเองได้ครับ เหลือก็แจกญาติพี่น้องครับแล้วก็ เหลืออีกทีก็ขายครับ
นาไร่หนึ่งมันพอขายเหรอ
พอครับเหลือจะกินแล้วฮะเหลือจะกินแล้วก็แบ่งปันญาติพี่น้องแล้วฮะ ได้ทำบุญไหมครับ ไม่รู้นะว่ามันเป็นความชอบของตัวผมเองอะว่าชอบใน สิ่งที่เป็นธรรมชาตินะฮะ คือเราได้เดินเราได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับไม่ต้องมีเสียงอะไรที่มันเข้ามารบกวนเราฮะ คือถ้าเรายืนหายใจตรงนี้ เรารู้สึกว่าอากาศมันบริสุทธิ์มากเลยฮะได้กลิ่นของข้าวฮะกลิ่นของต้นข้าวเลยฮะ
นอกจากจะปลูกข้าวไว้กินเองแล้ว กิจกรรมปลูกผักก็นับว่าเป็นอาชีพหลักของบ้าน โดยเจ๋งได้จัดสรรพื้นที่ด้านหลังสำหรับปลูกผัก ซึ่งเทคนิคต่างๆ เขาค่อยๆศึกษาเรียนรู้ การพักแปลงเพื่อให้ดินสะสมอินทรีย์วัตถุ คล้ายกับการทำไร่เลื่อนลอย พื้นที่ที่ถูกพักไว้จึงถูกปล่อยให้หญ้าขึ้นครับ
คือเราพักแปลงไว้ครับเหมือนกับเราทำไร่เลื่อนลอยแล้วถึงเวลาจากแปลงผักตรงนั้นครับพอ เราตัดผักออกหมดแล้วเราก็จะพักแปลงไว้แล้วเราก็จะมาเริ่มทำตรงนี้ฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยพืชสดไปฮะ
เกษตรกรทั่วไปเขาก็จะเร่งเงี้ยใช้พื้นที่ทั้งหมด
เร่งครับ ครับเป็นเชิงเดี่ยวอยู่แล้วครับแบบเกษตรกรทั่วไปคือจะไม่ให้มีต้นไม้อย่างนี้เลยคือในหลักของคน เกษตรเคมีจะบอกว่าการมีต้นไม้หรืออย่างเงี้ยมันจะทำให้การเป็นอ่ำครับ คือจะทำให้พืชที่อยู่เตี้ยฝ่าร่มเงาเนี่ยจะเจริญเติบโตไม่ได้แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะดูทิศทางของแสงอะฮะ
และการปล่อยพื้นที่ให้เป็นหญ้ารกๆนี่เราไม่เสียดายอ่ะ
อ๋อไม่เสียดายอะฮะ ก็คือเหมือน เรา มีโรงงานผลิตปุ๋ยไว้ฮะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นแปลงผักสัก2 ร่อง แล้วต้น กระถินเนี่ยผมจะปล่อยให้ต้น
แม้ว่าพื้นที่จะเคยใช้สารเคมีมาก่อน แต่เมื่อมั่นคงในแนวทางเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง เขาเพิ่มเติมองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอ ผืนดินจึงตอบสนองต่อกระบวนการทางอินทรีย์มากขึ้น เนื่องจากในหมู่บ้านมีขี้หมูจำนวนมาก เขาจึงนำมาทำไบโอแก๊ส ซึ่งได้แก๊สไว้ใช้ในครัว อีกทั้งขี้หมูในบ่อไบโอแก๊ส เมื่อผ่านกระบวนการย่อยสลายโดยธรรมชาติแล้ว สามารถนำมาเป็นปุ๋ยได้อย่างดี และนอกจากนี้เจ๋งยังเลี้ยงไส้เดือน เพื่อนำมาทำปุ๋ยด้วยครับ มุมนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นไส้เดือนครับ พันธุ์ขี้ตาเล่ครับ ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อ ทำปุ๋ยฮะ เราจะใช้เศษผักที่จากในฟาร์มอะที่เราตกแต่งอะฮะ มาเพื่อมาเป็นอาหาร ให้กับไส้เดือนฮะ แต่ก่อนที่จะทำเป็นตัวบ้านที่ให้ไส้เดือนอยู่เราจะใช้ขี้วัวครับ
ครับ
ครับ
ส่วนผสมนี่คือมีขี้วัวอย่างเดียว
ครับมีขี้วัวครับแล้วก็อันนี้เป็นเศษผักเป็นอาหารให้กับไส้เดือนนะครับ
เราเลี้ยงไส้เดือนเพื่ออะไร
เพื่อทำไปทำปุ๋ยครับ
ทำปุ๋ยนี่คือเอาตัวมันหรือเอาอะไร
เอาตัวเนี่ยครับตัว ขี้วัวกับเศษผักที่ไส้เดือนกินเข้าไปฮะ
ก็คือเอาทั้งในบ่อนี่นะ
แล้วก็เป็ นตัวมูลนะครับมูลที่ไส้เดือนถ่ายออกมาทั้งบ่อเนี่ย
ทั้งบ่อเนี่ยเอาไปทำปุ๋ย
ครับครับ
แล้วกี่วันนะถึงจะใช้ได้
ประมาณเดือนหนึ่งครับแต่นี่ผมยังไม่ได้เอาออกเพราะว่าพื้นที่ยังไม่เรียบร้อยฮะ นี่ถ้านั่นเราก็เอาออกมาร่อนได้เลยครับร่อนเอาตัวออกฮะแล้วก็เอาไปใส่ได้เลย
คือเราต้องเอาไส้เดือนออกจาก
จากเนี่ยครับ
วัสดุนี้ก่อน
นะครับเอามาร่อนก่อน
แล้วก็เอาตัวไส้เดือนไปเลี้ยงใหม่
ครับครับแล้วก็เราก็ทำบ้านให้บ้านโดยมูลวัวฮะให้ไส้เดือนอยู่แล้วเราก็ใช้เศษผักที่เราจากฟาร์มเรามาเลี้ยงเป็นอาหารนะ ให้ไส้เดือนกินนะ
เมื่อมีองค์ความรู้มากขึ้น เจ๋งสามารถทำปุ๋ยจากธรรมชาติได้ด้วยตนเอง การปลูกผักไร้สารพิษ จึงพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การเพาะกล้าที่ได้ความรู้ต่อยอดมาจากวังน้ำเขียว ทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกมีมากขึ้น อีกทั้งต้นกล้าไม่ต้องถูกแมลงมารบกวน สำหรับการเตรียมแปลง เขาจะใช้ปุ๋ยพืชสดจากต้นปอเทืองครับ
พื้นที่ตรงนี้ถ้าเราสิ้นสุดจากการเพาะผักแล้วเราจะพักแปลงฮะเราจะใช้ปอเทืองหว่านลงไป พอเทของหวานลงไปแล้วเราก็จะตัดนะครับเพราะว่าเครื่องมือเรามันไม่พร้อมฮะตัดแล้วเราก็จะใช้รถพรวนดินนะครับพรวนไปหนึ่งรอบก่อนฮะ แล้วเราก็ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะรดน้ำเพื่อให้หญ้ามันขึ้นมาฮะสักนิดหนึ่งฮะแล้วเราก็พรวนอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เอาก้ามาดำครับ ครับก็ส่วนหนึ่งเราจะทำไว้ขายเลยครับเพราะว่า เรามีที่ขายเราอยู่2 วันครับที่โรงพยาบาลนครปฐมแล้วก็ ที่ปฐมอโศกฮะแล้วก็เหลือจะขายเราก็กิน แล้วก็แจกเพื่อนบ้านเลยครับ
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจ ได้ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไรแค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไรซึ่งเคมีขอรวมผลชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติแห่งเกษตรอินทรีย์ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสักขีให้ผืนธรณีจงรับฟัง
มีครับเพราะว่าเราต้ องแยกกันให้ชัดนะครับคือว่าเป็นผักอินทรีย์ก็คือผักอินทรีย์เลยครับไม่ใช่ว่า เอาไปปนกับผักเคมีกับผักปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาด ลูกค้า ค่อนข้างที่จะ หาเป็นผักออร์แกนิกมากกว่าครับไม่ค่อยบริโภคผักปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ ครับผักปลอดภัยนะครับเป็น ผักปลอดสารพิษเนี่ยครับที่เราเรียกว่าผักปลอดภัยก็คือเรายังใช้สารเคมีในเบื้องต้นนะฮะ เราจะเก็บเกี่ยวในระยะที่ปลอดภัยฮะ หลังจากการใช้สารเคมีไปแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผักอินทรีย์นี่เราจะไม่มีการใช้สารเคมีนะครับ ตั้งแต่ขบวนการเมล็ดพันธุ์แล้วฮะ
แปลงของเรานี่เป็นแปลงผักเหรอครับ
เป็นแปลงผักอินทรีย์ครับ ไม่มีการใช้สารเคมีครับเราก็จะใช้พวกสมุนไพรฮะไล่แมลงอย่างเงี้ยครับ
อันนี้มันทำได้จริงๆเหรอครับผม
จริงๆครับเนี่ยครับก็ ภาพก็การันตีด้วยภาพเนี่ยฮะ
หลังจากที่เขาไปศึกษาดูงานการปลูกผักไร้สารพิษที่โครงการส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเขาได้นำองค์ความรู้มาพัฒนาในพื้นที่จนกระทั่งเกิดผลอย่างน่าพอใจและมั่นใจในแนวทางเกษตรอินทรีย์มากขึ้น ซึ่งจะแตกต่างจากการทำงานในโรงงานที่ต้องทำตามสั่งเท่านั้น
แตกต่างครับเพราะว่าตอนที่เราทำงานก็คือ ทำตามสั่งอะฮะ แต่ว่าถ้าเรามาทำเกษตรเนี่ยเราต้องคิดเองแล้วก็ จัดการเองครับ คิดค้นกระบวนการขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงให้ มีผักต่อเนื่องฮะ
มันยากกว่ากันไหม
ยากครับเราต้องคุมตัวเองให้ได้ถ้าคุมตัวเองไม่ได้มันก็จะหลุดวงจรไปครับ
คุมอะไรคุมไหม
คุมหมายถึงว่าคุมทั้งความประพฤติตัวเองด้วยฮะ
แล้วพวกรายได้ถือว่ามีความมั่นคงกว่ากันไหมหรือยังไง
พูดถึงว่ารายได้ก็ ถ้าเราจัดการตัวเราเองให้ดีนะครับก็มีความมั่นคงครับ ดีกว่าตอนที่เราทำงานเพราะว่าตอนถ้าเราทำงานเนี่ย เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตอะไรขึ้นเงี้ยเงินเดือนเราอาจจะไม่ได้ก็ได้ในเดือนนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำงี้ถึงว่าเรา ถ้าพูดถึงตัวเงินนะฮะถ้าเราไม่มีเงินในเดือนนั้นแต่เรา มีอาหารทานนะฮะ
เย็นไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เขาไปทำงานนะ ยิ่งเขาเข้า ทำงานช่วงดึกอ่ะ เขาขี่จักรยานไปเป็นห่วงเขานอนไม่หลับอ่ะ จนฟ้าเขาจะมา ลุกขึ้นมามาดูลูกเราได้กลับบ้านพอมาทำอย่างนี้นะ แล้วยิ่งมันมีผลผลิตออกมาต่อเนื่องต่อเนื่องเงี้ย มันมีความสุขด้วยอ่ะ นี่พูดถึงว่าถ้าเงินเดือนนะเงินเดือนเขาเป็นเงินเดือน หมื่นหมื่นฟ้านะ ฉันว่าฉันตัดผักเนี่ยเดือนหนึ่ง หมื่นหมื่นฟ้านะ ฉันว่ามันมั่นคงว่าเพราะว่าในเราจะมีอาหารกินด้วยมันมีความมั่นคงหลายๆอย่างเลย กระทั่ง เราสามารถเรียนรู้กับผักเนี้ย เราสามารถไว้พันธุ์เองก็ได้ อนาคตเราจะต่อยอดขายพันธุ์ก็ได้ มันมีหลายอย่างเลย เพราะพันธุ์พวกนี้มันเป็นพันธุ์ที่บริสุทธิ์แล้วไง
สำหรับการตลาดผักไร้สารพิษมี 2 วันต่อ 1 สัปดาห์ ทั้งที่โรงพยาบาลนครปฐมและหน้าโรงปุ๋ยพลังแผ่นดิน ชุมชนปฐมอโศก โดยเขาจะจัดการการตลาดผักไร้สารพิษ ผ่านกระบวนการกลุ่มครับ
ตอนนี้ก็มี2วันครับมีวัน อังคารกับ วันเช้าวันเสาร์ครับ ก็วันอังคารเราจะเก็บไว้ขายตอน เช้าของวันพุธที่โรงพยาบาลนครปฐมฮะ แล้ววันเช้าวันอาทิตย์ก็จะขายที่โรงปุ๋ยปฐมอโศกฮะคุยกันก่อนครับในกลุ่มฮะว่าใครมีอะไรมั่งฮะ ถ้าใคร มีน้อยเราก็จะตัดเยอะหน่อยฮะ ถ้าเพื่อนเพื่อนในกลุ่มมีมากเราก็ จะดูปริมาณผักว่าถ้าเก็บไว้อาทิตย์หน้ายังได้ฮะเราก็ตัดน้อยลงฮะ จะแชร์กันนะครับในกลุ่มฮะผมก็จะตัดเอาไปให้ที่ ไร่นะเจ๊เอฮะแล้วก็ไปแพ็คฮะ ตัวผมเองครับในฟาร์มอ่ะมันมีการทำ มีงานเยอะฮะ เพราะถ้าเราไปนั่งขายมันก็จะเสียเวลาไปครับแล้วผมต้องมาเตรียมแปลงมาอะไรเงี้ยนะครับเลยคุยกันตกลงกันฮะว่าให้แก้ขายไปแล้วเราก็ตัด ราคาไปให้แกเป็นส่วนหนึ่งฮะ
ทุกเช้าวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันที่ต้องนำผักไปขายที่หน้าโรงปุ๋ยพลังแผ่นดิน ชุมชนปฐมอโศก เจ๋งจะเก็บผักแต่เช้า คัดสรรผักที่โตเต็มที่ แม้ผักรูปลักษณ์ภายนอกจะไม่สวยงาม แต่ไร้สารพิษจากสารเคมี จึงเป็นที่ต้องการของลูกค้า ผักทั้งหมดจะถูกนำมาล้างให้สะอาด ก่อนบรรจุใส่ถุงหรือตะกร้า แล้วจะนำผักไปส่งให้พี่โกมลอ่อนสด สมาชิกในกลุ่มที่จัดการเรื่องตลาดครับ
อ่า
ช้าอะไร ว่าไว้ทัน
เดี๋ยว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  ครับครับ วันนี้ช้าหน่อยครับ
ทุกวันอาทิตย์หน้าโรงปุ๋ยพลังแผ่นดิน ชุมชนปฐมอโศก จะมีลูกค้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าที่จำเป็นต่างๆ และที่สำคัญคือการรอซื้อผักไร้สารพิษ แม้จะเป็นการตลาดเล็กๆ ดำเนินงานโดยเกษตรกรตัวจริง อีกทั้งมีกระบวนการตรวจสอบว่าผักปลอดภัยแน่นอน แม้ผักจะไม่สวยงาม แต่ก็เป็นที่นิยมของลูกค้าครับ
ยังไงอะเมื่อก่อนนี้ก็ไปด้วยกัน แล้วพอลาช่วงหนึ่งก็เจ๊งหยุดก็ว่าไม่มีเวลาทำของตัวเองก็เลยว่ามันจะไปเสียเวลาไล่คนไงก็คือว่าให้ผมจัดการ เรื่องการไปค่ายที่นาหลวงปุ้ยพลังแผ่นดินนะครับก็เราก็เจ๊งก็เช้าแกก็จะวันอาทิตย์เนี่ยเช้าแกก็จะมาส่งเรามาถึงผมเนี่ยผมก็จะมา จัดการแพ็คเป็นลักษณะเป็นทุ่งนึงขีดต้องขีดอะไรก็ว่าตามชนิดผักไปนะครับแล้วก็เรื่องราคาเราก็ทางเจ๊งเขาก็มันขายทุ่งละ20 บาทก็ตัดกันตัดค่าทุ่งค่าแรงค่าค่ายกันไปเป็นลักษณะคล้ายๆแบ่งกันไปอย่างเงี้ยครับก็อย่างสมมุติ20 บาทก็ตัด6 บาท อย่างเงี้ยครับไประบบจัดการกันนะครับ
ที่พูดถึงว่านะ ถ้าพอเราทำอินทรีย์แล้วเรามีตลาดเรายิ่งเรามีตลาดของเราขายเองเนี่ยเราได้ขายกับคนกินเลยอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่ต้องเราก็เอาเรื่องราวของเราไปเล่าให้เขาฟังว่าการทำอินทรีย์เนี่ยทำอย่างนี้นะมันเป็นอาหารที่ปลอดภัยถึงผักหน้าตามันจะไม่สวยนะแต่มันกินแล้วมันปลอดภัย แล้วเราได้ไปเจอหมู่เจอกลุ่มเราเนี่ยใคร มันก็มีแรงอะมีแรงกระตุ้นให้เราว่าเราทำแล้วมันประสบความสำเร็จ
ถ้ามาลงตัวไหมลงตัวมากเลยครับเพราะว่าเราเคยไปทำไล่ตลาดมาแล้วสุดท้ายเรามาอาทิตย์หนึ่งเนี้ยออกอยู่ประมาณสองตลาดพอดีกันเลยครับพอดีกับผลผลิตที่ของเรา มีในเครือข่ายเรา 4-5 คนเนี่ยครับ
มันจะเป็นทางเลือกโดยเฉพาะเลยคือเหมือนกับเราทำอินทรีย์เนี่ยเราจะไม่ไปปนกับเคมีอยู่แล้วเพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันไม่สามารถไปแข่งขันกับเคมีได้อยู่แล้วโดยเฉพาะรูปลักษณ์นะฮะ รูปลักษณ์ของพืชผักอะไรเงี้ย จะเป็นตามเป็นบางฤดูกาลอาจจะมีพืชผักที่ออกมาสวยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราจะไม่เอาไปปนกัน คือตลาดอะที่จัดโดยเฉพาะเนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นทางเลือกให้กับคนอยู่แล้วว่ารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มีเป็นตลาดของอินทรีย์เลยนะเป็นออร์แกนิกนะไม่ใช่ GAP หรือว่า ผักปลอดภัยอะครับ
จากหนุ่มโรงงานทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน แต่วิธีของงานประจำและต้องทำตามคำสั่งเท่านั้น ไม่ตอบโจทย์ต่ออุดมการณ์และความใฝ่ฝัน เขาจึงลาออกจากโรงงาน แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่มีแรงสนับสนุนจากครอบครัวทำให้วันนี้เขามีองค์ความรู้มากขึ้น ดูได้จากผลงานการปลูกผักที่สมบูรณ์มากกว่าเมื่อก่อนมากมาย อีกทั้งมีการตลาดที่มั่นคง การเริ่มต้นทำความฝันเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ณไร่ปันลักแห่งนี้ จึงเป็นที่น่าท้าทายอย่างยิ่งครับ